ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะวิดีโอเกม Zone โฟร์ Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนกลับมาครับผมเคลียร์คลัง อี พี ที่ สามสิบสอง ครับจากสี่ทหารเสือเราเหลือแค่สองทหารเสือแล้วทุกคน เพราะว่าทางทีมงานได้ปรับให้เล่นได้แค่สองจอนะครับเพื่อลดอาการ M เฟ้อ M ราคาตกไปมากกว่านี้นะครับผมถือว่าสี่สิบบาทนี่ก็ถือว่ายังต่ำอยู่นะขายได้สามสิบห้านะถ้าขาย แซด เอ็ม นะครับ ก็ถือว่า ไม่ต่ำมากก็ ช่วงกลางๆพอดีแหละนะครับผมว่าว่าเกมมันก็เปิดมาจะปีหนึ่งแล้วมั้งกี่เดือนแล้ว นานแล้วนะแต่คนมีคอมหลายเครื่องก็ได้เปรียบอยู่ดีครับแต่ว่าผมมีสองเครื่องแหละโน้ตบุ๊กแต่เครื่องนึงอยู่บ้านครับไม่ได้เอามาด้วยเครื่องนึงอยู่บ้านครับไม่ได้เอามาด้วยก็เลยได้ลงแค่สองจอนะวันนี้นะคลิปนี้นะครับอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องของเราเลยวันนี้ก็จะลงทั้งหมดสามดันนะจากบัตรบัตรจากตัวไก่นะครับก็คือ Subway สิบสี่รอบครับ H.Rose เก้ารอบครับแล้วก็ Harlem ห้ารอบครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้อะไรมาบ้างในสามดันนี้นะครับรวมเป็นทั้งหมดยี่สิบแปดรอบนะครับทุกคนน่าจะใช้เวลาคร่าวๆประมาณสามชั่วโมงนะประมาณนั้นหรืออาจจะไม่ถึงนะครับแต่ตีไปก่อนสามชั่วโมงเซตของเราก็เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือรองเท้านะครับเพิ่งซื้อรองเท้ามาซึ่งตอนนี้เหลือแค่ใบหน้าแล้วว่าจะซื้อเป็นอ่าหน้าของ Tiger Mask นะครับหน้าเสือนั่นเองนะครับแต่ว่าตังยังไม่พอตังยังไม่ถึงมันถึงแล้วแหละแต่ว่ามันซื้อได้เดิมๆก็เลยเก็บไว้ก่อนแล้วก็เหลือยัดแก้วนะเดี๋ยวใช้หน้าของฟรีไปก่อนครับทุกคนหน้านี้บวก status อะไรเนี่ยบวกฮิตเจ็ดสิบ crit damage อีกห้าเห็นไหม crit damage น่าจะเพิ่มไปเป็นร้อยเลยมั้งเนี่ย เอ้า อู้นึกว่าหน้า อันนี้ประดับเหรอโอ้ประดับไม่ได้อ่านนะนึกว่าใบนึกว่าใบหน้าโอเคมีหน้าไอ้นี่อยู่ใช้ของเช่าไปก่อนครับ อันนี้บวกสเปรย์แปดสิบนะแล้วก็คีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี ห้าร้อย special ก็จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย และจากเดิม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับฮิตก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย และ ได้รองเท้ามาแล้วก็ใส่อันนี้เป็นของเช่าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือถอดลูกแก้วสองชิ้นนะ แล้วเปลี่ยนเป็นแก้วขาวบวกแปดครับแล้วก็หน้ายัดลูกแก้วขาวอีก crit damage ก็จะเป็นหนึ่งร้อยพอดีหนึ่งร้อยกว่าเลยนะครับถ้าได้หน้า Tiger Mask มาแล้วก็ตีบวกให้มัน อสิบหก อสิบแปด อยี่สิบเนี่ย status นะฮิตก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะ special ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เอส พี ก็ประมาณ แปดพัน อยู่แล้วเนาะ crit damage ก็จะเป็น หนึ่งร้อยนะบวกยัดแก้วขาวไปนะครับ โอเคมาดูกันทุกคนวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้าง ในคลิปนี้นะครับ skill ยังเหมือนเดิมเลยยังไม่ตีบวกนะครับเพราะว่าติดยากมาดูกันว่าของจิปาถะเราจะได้อะไรมาบ้างนะแล้วก็ขายเนี่ยจะได้เท่าไหร่แล้วก็ใบบวกกันแตกจะมาไหมนะครับใบบวกจะได้เท่าไหร่ ในคลิปนี้ไปชมกัน ลืมเลย ใช้บัตรจาก ไอ ดี ไก่แต่ใช้ ไอ ดี หลักสร้างปาร์ตี้ลงเป็น Subway ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมใกล้เคียงสุดสิบสี่รอบครับทุกคนไปลุย เฮ้ย <chuckles> แม่งโดดหลังตลอดเลย มาดูความแรงที่เพิ่มมานิดนึงของเราวันนี้จะ E เอ่อ ไอ้นั่นกี่รอบนะครับ จะ E Subway กี่รอบนะครับ อาจจะไม่ได้ลงให้ดูทุกดันนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้ลงให้ดูทุกรอบนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไป แล้วก็อย่างหนึ่งคือขี้เกียจตัด <chuckles> ไม่ใช่อะไรนะครับ อ่ะ ตัวไก่เราหายไปแล้ว ปึ๊บ โดนหมดไหม เหลือตัวหนึ่งครับ ตุย ทีเดียว ขอทีเดียวพอ มาดูกัน ไอ้ตัวเนี้ยปกติ สองทีตายนะครับ น่าจะ สองทีเหมือนเดิม โอเค ดาเมจยังไม่ เอ้า เอ้ย สามเลยเหรอ ฮิตก็เพิ่มมาตั้งพันหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ใช่พันหนึ่ง ร้อยหนึ่ง พัน พันหนึ่งอะไรวะ เวอร์เกิน ฮิตเพิ่มมาตั้งร้อยหนึ่ง มีการเดินหลบด้วยนะประเด็นน่ะ อุ๊ย ไอ้เหี้ยกระตุก มีการเดินหลบด้วยนะประเด็นเมื่อกี้ ไอ้ด็อกเตอร์แอนิมอลอ่ะ เหมือนรู้ชะตากรรมว่าจะโดน โดน E เมื่อกี้เดินหลบปุ๊บเลยอะ ฉลาดจัด เอ ไอ <chuckles> ก็ถือว่า happy ending นะ ปรับกองกอย nerf กองกอยนะ อันนี้ถูกใจหลายๆคนอยู่นะครับ ตูม ตูม สองทีน่าจะตุย โอเค จบ ไปต่อโจ๊กกันนะครับ ไม่รู้นะครับผมว่าจะให้ดูแบบทุกดันหรือเปล่านะ อาจจะไม่ ไม่ได้เล่นให้ดูทุกดันนะ หรืออาจว่าจะตัดไปตอนที่เล่นเสร็จเลยแล้วกัน เดี๋ยวต้องรอดูอีกรอบนึงนะครับ เผื่อเปลี่ยนใจ <chuckles> เดี๋ยวดู ดูโจ๊กก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะเล่นไปทีละดันนะ เล่น Subway เสร็จแล้วค่อยไปต่อที่ Harlem นะครับ Harlem แล้วไปจบที่ H.Rose ถ้า ถ้าสี่จอนะ ปกติเล่น Subway เนี่ยมันจะตกชั่วโมงละ หนึ่ง เอ็ม พอดีนะ สี่จอนะครับ แต่ถ้าอันนี้ได้แค่สองจอใช่ไหม ก็จะตกชั่วโมงละ ห้าร้อยเค ป่ะ ประมาณนั้น ตกชั่วโมงละ ห้าร้อยเค นะครับทุกคน อุ้ย สองที เพราะว่าปกติผมลง อ่า ทำคลิปนี่แหละ ลงดันนะครับ ลง Subway สี่จอ แล้วเฉลี่ยนะครับผม มันจะตกชั่วโมงละ หนึ่ง เอ็ม พอดีอะ เออ เล่น สี่ ชั่วโมงมันก็ได้ สี่ เอ็ม ประมาณเนี้ย ขาย รวมขายของนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ เอ็ม ล้วนนะ ประมาณนั้นนะครับทุกคน ถ้าอันนี้ สอง จอก็น่าจะได้ประมาณชั่วโมงละ ห้าแสน อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันแล้วกันนะครับผม ตอนที่เล่นเสร็จเลยแล้วกัน หรือว่าอาจจะมีตัด อ่า ตอนที่เล่นของ Harlem กับ H.Rose ให้ดูบ้างนะครับทุกคน ไปครับ ลุย โอเค ทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ สาม ดันในวันนี้ บัตรฟรีจากตัวไก่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้แจกบัตรฟรีแล้วเนาะสำหรับการล็อกอินจากไอ้นี่นะครับ ไม่มีบัตรฟรีให้แล้ว บัตรฟรีก็เริ่มร่อยหรอลงไปแล้ว จากตัวไก่ก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ไอดีนี้หมดไปแล้วนะ เหลือแค่ดันเกรฟนะครับผม ตอนนี้มีดันใหม่มาเนาะ ก็เดี๋ยวยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเซตนี่น่าจะลงไม่ไหว เดี๋ยว เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมจะไปลองลงดูนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดันที่มาใหม่ อ่ะ โอเค มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับผม ได้เงินมา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับ ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ตัวนี้น่าจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ลงไป ยี่สิบแปด รอบ สาม ดันนะ ตัวนี้ได้ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น นะทุกคน ไอดีไก่ อ่ะ มาดูทาง ไอดี หลักกันบ้างครับ ไอดี หลักของเรานะครับ มีอยู่ สามล้านสาม ก็ได้มาประมาณ ห้าแสน ห้าแสนห้า อ่ะ ห้าแสนห้า บวกกับตัวไก่อีก สี่แสนเก้า หนึ่งล้านสี่หมื่น ครับทุกคน สำหรับเงิน เอ็ม ล้วนที่เราได้มาได้มาประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น นะครับ แล้วก็บวกของจิปาถะอีก หนึ่งแสน เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ครับ โอเค แล้วก็ใบบวกครับผม กันแตกมา สอง ใบครับ แล้วก็ใบบวก ยี่สิบห้า ใบเองนะครับ น้อยมาก เอ้ย ไม่ถือว่าน้อยนะ ยี่สิบแปด รอบได้ ยี่สิบห้า ใบ ก็ถือว่าโอเคแหละ กันแตกนี่มาของ Subway นะ Subway ได้ สอง ใบเลยนะครับ แล้วก็ Harlem เล่นไป ห้า รอบนะ มีอยู่ ห้า ใบ ก็ไม่ได้ใบบวกสักรอบเลย แล้วก็ของ H.Rose ได้ใบบวกประมาณ หกเจ็ด ใบนะ เล่นไป เก้า ครั้งนะครับ นอกนั้นก็ drop ที่ Subway หมด ใบบวกตอนนี้ราคาตีไปสัก หมื่นห้าพัน นะครับ ได้มาอีก สามแสนเจ็ด ก็เป็นล้านสี่ ล้านห้า ตีไปล้านห้าก่อนแล้วกัน กันแตก สองแสนเจ็ด ครับ ได้มาอีก ห้าแสนสี่ ก็ สอง เอ็ม พอดี โอ้โห ได้โคตรน้อยเลย ได้น้อยมากทุกคน สอง จอ ถ้า สี่ จอนี่น่าจะได้ราวๆ สี่ เอ็ม นะ ประมาณนั้น น่าจะได้ประมาณ สี่ เอ็ม สอง จอได้ สอง เอ็ม ก็ตกจอละ หนึ่ง เอ็ม นะครับผม เล่นไปประมาณ สองชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ยี่สิบแปด รอบ ก็เฉลี่ยประมาณชั่วโมง สักประมาณชั่วโมง สิบห้า นาทีได้ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าทรหดอยู่ ไม่รู้ว่าผมจะกลับบ้านวันไหนนะ เดี๋ยวจะไปเอาโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึงมาทำคลิป สี่ จอต่อนะครับ แต่ก็น่าจะอีกนานเลยกว่าจะได้กลับ เพราะว่าติดฝึกงานอยู่ ไม่มีเวลาว่าง อ่ะ โอเค ตามนี้แล้วกันนะผม สำหรับวันนี้ Subway H Road Harlem นะครับ ยี่สิบแปด รอบ ได้มาราวๆ สอง เอ็ม นะครับ รวมขายของ เรทใบบวกผมว่าโอเคนะ กันแตกมา สอง ใบเลย ไม่รู้ว่าผมดวงดีหรือเรทมันง่ายหรืออะไรนะ อันนี้ไม่รู้ ไม่แน่ใจเลย ส่วนดันอื่นๆก็รอชมนะครับ ดันใหม่ผมว่าจะลองอยู่ เดี๋ยวลองทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันว่า status ประมาณนี้จะลงไหวไหมนะครับ เซตกังกังชิโนบินะครับ <laughs> บวกหก อสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย มันจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ทุกคนดู สำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว